สนับสนุนโดยเชฟรอน
กลับมาชมช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณโหน่งวงศ์ทนงชัยนรงค์สิงห์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดู
เอาวันนี้เอาอะไรมาฝากครับ
ยุคนี้นะมันเป็นยุคหนึ่งที่พี่ดูสังเกตไหม
ว่า
ผมว่ามันเป็นยุคของคำคม
โอเคโอเค
เข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook Twitter Instagram
สิ่งที่เพื่อนๆจะเอามาส่งให้เพื่อนๆกันเนี่ยเขาจะไปเจอคำเก๋ๆ
ฮะ ครับ
แล้วส่งมามีทั้งฮามีทั้งได้แง่คิดมีทั้งสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ เยอะแยะไปหมด
เยอะไปหมดเลย
เคยผ่านตาไหม
ผ่านเยอะนะที่ผมจำได้มีประเภทแบบถึงทุกวันนี้ไข่จะแพง หมูจะแพงน้ำมันจะแพงแต่เมียผมถูกเสมอ
รู้เลยว่ามาจา
คือไม่ได้ราคานะหมายว่าเมียทำอะไรก็ต้องถูกอะไม่ผิด
กผู้ชายแบบไหน
ผู้ชายแมนๆ
คือโดยส่วนตัวผมเนี่ยครับผมก็เป็นนักเขียนนะครับพี่ดู
ครับ
แล้วผมก็เล่น Twitter นะครับ
ครับ
คือบางทีผมก็ทวีตถ้อยคำอะไรไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะคมพี่ดู
อ่า อ่า
มันก็มีคน รู้สึกแล้วก็โดนเขาเยอะจนกระทั่งรีทวีตกันมาเยอะแยะครับพี่ดูบางทวีตเนี่ยรีทวีตกันไป 3-4 หมื่นครั้งอ่ะผมก็เลยมารวบรวม
อ่า
ไอ้ถ้อยคำที่ผมเคยทวีตไปใน Twitter
แล้วรวบรวมมาให้
เอามาให้ดู
เป็นอัลบั้ม Greatest Hit
ประมาณ <laughs> นั้นประมาณนั้น
เกิดทันไหมสมัยเทปแคสเซ็ต นะฮะดูซิคำแรก
นะฮะถ้อยคำแรก อย่าให้อคติของใครมาขัดขวางไม่ให้เราได้มีชีวิตอย่างที่เราอยากเป็น
อยากเป็น
โอ้ผมว่ามันเป็นสภาพที่คนจำนวนมากเจอเลยครับพี่ดู
คือคนอื่นเนี่ยจะบอกว่าทำอย่างนี้แล้วดีทำอย่างนั้นแล้วไม่ดีแต่เราเนี่ย
ฮะ ใช่
เราก็มีหนทางของเราแต่พอคนอื่นบอกแล้วเราก็เลยต้องเป๋ตามเขา
ใช่
คุณโหน่งไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
ซึ่งไอสิ่งที่เขาบอกอ่ะบางทีมันเกิดจากอคติของเขา
ใช่
อคติก็แบบว่าเขาอาจจะเคยผ่านอะไรอย่างนี้ที่ไม่ดีมาแล้วที่ไม่ใช่มาแล้ว
ความทรงจำของเขาบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยไม่ดี
ไม่ดี
ซึ่งบางทีกับคนอื่นมันไม่เกี่ยว
มันแล้วแต่คนกันนะฮะ
ตัวอย่าง
โดยเฉพาะยิ่งเด็กรุ่นใหม่ผมเห็นใจมากนะ
ไม่อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับคือถ้าคุณเลือกแล้วว่ามันเป็นเรื่องดีด้วยเจตนารมณ์ของคุณด้วยกำลังสติปัญญาของคุณเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ ครับ
อย่าปล่อยให้คนอื่นมีอิทธิพลเหนือคุณมากเกินไป
ครับผม
อันนี้ดีอันนี้
ดีนะดีนะ
ดี
อันนี้ก็ต่อเนื่อง
นี่ถ้าเอามาแล้วไม่ดีผมต้องบอกว่าไม่ดีใช่ไหม
<laughs> แล้วแต่เงียแล้วแต่เงีย
โอเค
อย่าปล่อยให้ใครไม่รู้มาบอกเราว่าเราทำไม่ได้ คนคนเดียวที่สมควรพูดคำคำนั้นกับเราคือตัวเรา
อันนี้ถือว่าคมมากโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่ท่านต้องแข่งขัน
ครับ
จะเป็นเรื่องกีฬาจะเป็นเรื่องการงานจะเป็นเรื่องการเรียน
ฮะ
ทุกเรื่องอย่าให้ใครมาพูดว่าทำไม่ได้สู้ไม่ได้หรอก
ครับ
คนจะพูดคำนั้นต้องฉันเอง
ถูกต้อง
ซึ่งฉันจะไม่พูดเพราะฉันจะสู้กับมันนี่
อ ย่าให้ใครมายอมแพ้แทนเราคนคนเดียวที่ควรจะยอมแพ้ก็คือตัวเรา
คือตัวเรา
โหนี่ได้คำกันแล้วนะเนี่ย
จำไว้นะครับอันนี้ดีครับดี มาอีก
อย่าคาดหวังว่าจะได้ประสบการณ์ยิ่งใหญ่จากการเลือกทำแต่อะไรง่ายๆผมว่าเด็กจำนวนมากหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่เริ่มทำงานเนี่ยมักจะเกิดภาวะอย่างนี้ก็คือพอไปเจอสิ่งที่ยากสิ่งที่ มันเกินความสามารถแล้วมักจะหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยง
ไปทำอะไรที่ง่ายๆเพราะว่าทำอะไรที่ง่ายๆมันสำเร็จง่ายครับพี่ดู
ฝรั่งมีคำสอนหนึ่งที่สอนตั้งแต่เด็กยันโตยันตายเลยว่าถ้าคุณไม่ออกจาก comfort zone
ครับ
คุณไม่ได้อะไรหรอก
อือฮึ
คุณเลือกโซนสบายของคุณเนี่ย
ครับ
ถ้าออกไปทำนั้นลำบากไม่เอากลับมาออกไปตรงนี้มันต้องเหนื่อยโอ้ยไม่เอากลับมา
ฮะ
ออกไปตรงนั้นมันต้องอดทนไม่เอากลับมา
ครับ
ไม่ได้อะไรเลยก็อยู่เท่าเดิมเป๊ะ
ก็อยู่สบายๆไปแล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาแต่ถ้าออกไปจาก
ก็สบายๆแต่ไม่พัฒนาจริง
comfort zone ไปเจอกับเรื่องที่ยุ่งยากเจอปัญหาให้ต้องแก้บ้าง
เจอยากเจอปัญหาเจอต้องแก้เจอต่อสู้
ฮะ ฮะ ครับ
เจอความอดทน นี่ถึงจะได้อะไรเราจะเก่งขึ้น
สิ่งที่เกิดกูกึนจะเก่งขึ้นจะพัฒนาขึ้น
อันนี้คุณมาจากอะไรอ่ะตอนนั้นเขียนเรื่องอะไร
ฮะ ตอนนั้นผมก็ไปเจองานหนึ่งที่ยากๆเหมือนกันครับคนที่ข้างๆอ่ะจะรู้สึกว่าโหมันใหญ่เกินไปหนักเกินไปที่จะทำหรือเปล่าผมบอกเฮ้ยถ้าคุณทำงานอะไรง่ายๆแล้วสำเร็จนะ มันง่ายง่ายมันเหมือนกับคุณขึ้นชกกับคู่ต่อสู้ที่แบบอ่อนกว่าเยอะอ่ะแต่ถ้าคุณไปขึ้นชกกับคนที่เขาเก่งกว่าใหญ่กว่าดูเหนือกว่าแล้วคุณคว่ำเขาได้นะโอ้โห
ก็ไม่ได้อะไร ตัวเล็กๆ คุณต้องเก่งขึ้นแล้ว
นอกจากประสบการณ์นะคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกภาคภูมิใจตัวเองมากขึ้นครับผม ไปต่อ
ไปต่อมีเยอะ
อันนี้สำหรับคนที่ชอบผิดหวังไงบางคนนี่โอ้โหผิดหวังกับชีวิตซ้ำซากนะพี่ดูแล้วรู้สึกว่ามันแย่อย่างเลย
ครับ ครับ
ผมก็อยากจะบอกเขาว่า ความโศกเศร้าเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ความสุขสมหวังก็เช่นกัน
พุทธศาสนาเป๊ะ
จริงๆ เป๊ะเลยเป๊ะเลย ไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอดเกิดอยู่ตั้งอยู่ดับไป
อุเบกขาก็คืออย่าไปดีใจกับมันมากอย่าไปเสียใจกับมันมันมาแล้วมันก็ไปไม่มีอะไรอยู่โอ้โห
ฮะ ฮะ
ทุกซ้ำทุกซากทุกวันทุก24ชั่วโมงไม่มีครับมันจะมีช่วง
ไม่มี ถึงวันหนึ่งก็ต้องจางหายไปอันนี้เหมาะสำหรับคนทำงานเลยนะฮะ
มันก็ต้องไป อ่ะมา
จงสร้างภาระเท่าที่คุณจะสามารถจัดการกับมันได้ นี่ผมว่าเป็นภาวะของคนทำงานรุ่นใหม่จำนวนมากเลยที่
สร้างภาระเยอะเกินไป
มีความ ทะเยอทะยานเยอะอยากได้อยากมีอยากเป็นเสร็จแล้วเราก็ไปสร้างภาระ
อันนี้เป็นการมองชีวิตแบบเป็นเหตุเป็นผล
จนกระทั่งเราเอาไม่อยู่ ฮะ
บางทีเราปล่อยให้ความอยากอยู่เหนือความเป็นเหตุเป็นผล
ครับ
เช่นมีเงินเดือนเท่านี้แต่อยากใช้ชีวิตเท่านั้น
ฮะ
ความอยากมันมาแล้วมนุษย์ที่จะเท่มันต้องตามความอยากมันถึงจะเท่
ครับ ฮะ
ผลคือกรรมของการกระทำนั้นๆมันจะต้องย้อนมาโดนเราแน่ๆเพราะเราทำเกินตัว
ฮะครับ ฮะ
มันก็มีโอกาสซวยสูงพอซวยเสร็จก็มาบ่นว่าทำไมฉันถึงมีความทุกข์
ฮะ ครับถ้าคุณ
เพราะบางทีเราสร้างภาระ
ก็ไปสร้างเอง
เกินกับสิ่งที่เราจะจัดการ
ครับขอบคุณมากเฮียขยายความซะไอ้คำธรรมดาเนี่ยดูดีขึ้นมาเลยเนี่ยนะฮะ
ตกลงแกว่าเอาคำมาแล้วให้พี่ขยาย
อันนี้ฝากเลยฝากเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เป็นเด็กควรเปิดกะโหลกเป็นผู้ใหญ่ควรเปิดหัวใจ
โอเค โอเคครับ เรื่องใหญ่ครับเรื่องสำคัญเลยครับ
สอง generation เนี่ยมักจะมี conflict กันนะฮะไอ้ผู้ใหญ่ก็บอกว่าโอ้ยเด็กไม่รู้อะไร
อย่ามาพูดเลยมัน
ส่วนเด็กก็จะบอกว่า ส่วนเด็กก็จะแบบผู้ใหญ่ทำไมใจแคบนะฮะผมว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องปรับตัวด้วยวิธีนี้
ฮะ เด็กเปิดกะโหลกหมายถึงว่า พร้อมที่จะรับรู้ความรู้ใหม่ๆความเชื่อใหม่ๆวิชาการใหม่ๆวิธีคิดใหม่ๆเข้าสู่ตัวเพราะคุณกำลังโตขึ้น
ครับ ฮะ
จงเปิดรับไปเรื่อยๆผู้ใหญ่เปิดหัวใจแปลว่า บางทีฉันใหญ่แล้ว
ฮะ
ไม่ฟังใครเลย
ไม่ฟังใครนะฮะ
ต้องเปิดหัวใจฟังเขาฟังคนอื่น
ฮะ บางทีความคิดคำพูดดีๆของเด็กเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะนะฮะ
ครับ
อีกนิดนึง สิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับตัวคุณสำคัญน้อยกว่าสิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเอง
คุณโหน่งกำลังจะบอกว่าไอ้ที่สำคัญที่สุดคือตัวฉันน่ะ
ถูกต้อง
สำคัญสุด
ถูกต้อง
อย่าไปแคร์ว่าเฮ้ยคนอื่นมองโหน่งว่าเป็นงี้โหน่งต้องรักษาแต่ลุกจะอาจจะมาทำผมเกาหลีอยู่ออกรายการแล้วก็ไม่ห่วงเนื้อหา เพราะคนอื่นมองว่าเป็นหนุ่มหน้าตาเกาหลี
ไม่ใช่
ไม่ใช่จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จงให้ความสำคัญกว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น
ฮะ
แล้วพัฒนาตัวตนจริงๆ
ครับผม
สำคัญกว่า
เป็นตัวตัวเองดีที่สุดมันมีหนังเรื่องหนึ่งนะเป็นตัวเองดีที่สุดชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะแซงเป็นคนอื่น
ครับ
โอ้หนังเรื่อง Step Up ภาค2อ่าฮะ
ที่เป็นแข่งแดนใช่ไหม
เต้นแดนแดนเนี่ยนะฮะเอาอีกฮะ
แดน ครับ
หลายคนหลับฝันว่าพรุ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่พอตื่นมาอีกวันพวกเขาก็ทำเป็นลืมมัน
ผลัดวันประกันพรุ่ง
ใช่เลยคนประเภทนี้มีเยอะมาก
นั่นเอง ผมยังเทียงเป็นเลย
เหรอ
พรุ่งนี้เราจะอย่างงุ้นงี้งี้อ้าวตื่นมาเหมือนเก่า
แต่ เดี๋ยวเดือนหน้าแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวว่าปีใหม่
จะวิ่งวันละ5 กิโลให้ได้ทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่วิ่ง
ฮะ
เริ่มมีขาดเดี๋ยวเขาหน้าเอาจริงเขาหน้าเอาจริงอะไรเงี้ยถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะฮะ
ครับผม ใช่ ซึ่งมันก็ต่อเนื่องมาจากคำพูดนี้เลยจากที่พี่ดูพูดคิดแล้วไม่ทำที่สุดแล้วอาจมีค่าเท่ากับการไม่คิด
อันนี้
ถูกต้องไหม
เฮ้ยโอ้โหนี่ผมชอบอ่ะ
ฮะ
คุณเอามาจากไหนเนี่ย
ผมคิดเองหมด
<laughs> ชอบตรงนี้
คิดเองจริงคิดเองจริง
เอ้ยอันนี้ดีมากครับเพราะว่าเวลาเราคิดแล้วเราไม่ทำเนี่ยมันเสียกำลังใจ
ฮะ ครับ
สู้ไม่คิดไว้เลยยังดีกว่านึกออกว่า
เออ เออนะฮะ
คิดแล้วทำดีกว่า
มองอะไรกว้างๆบ้างเพื่อให้รู้ว่าเราคับแคบแค่ไหนดูอะไรลึกๆบ้างเพื่อให้รู้ว่าเราตื้นเขินเพียงใด
อันนี้เป็นกระบวนการของการนำเอามิติมาใช้ในการ เรียนรู้ชีวิตเขาว่ากันว่ามิติมันมีสองฝั่งฝั่งทางกว้างรู้หลายๆเรื่องหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องหลายๆแขนงใช่ไหมกับรู้เรื่องเดียวแต่ลึกลงไปเลย
ครับ ฮะ
เจาะมันลงไปให้ละเอียดถึงเรื่องของมันเลย
ครับ ครับ
มนุษย์ต้องมีทั้งสองฝั่ง
ฮะอีก2อันแล้วกันครับนะฮะก้าวแรกสำคัญหากสิ่งที่สำคัญกว่าคือทิศทางที่ถูกต้อง
ครับ
บางทีคนชอบพูดไงเฮ้ยเริ่มทำเริ่มก้าวแรกเริ่มทำเริ่มเดินสักทีอ่ะผมว่ามันก็ดี
เฮ้ยอันนี้ก็ดี
ผมว่ามันก็ดีแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ
เพราะคนชอบพูดแต่ก้าวแรก แล้วไม่ลืมไปว่าแต่ถ้าเดินไปผิดทางมันก็ไปเลยนะ
มันก็ไปผิดทางไปเรื่อยๆเลย
จะไปนี่ไปดันเดินทางนี้ก็เจ๊งเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องกำหนดทิศก่อน
ใช่
ก้าวแรก
ก่อนจะก้าวด้วยซ้ำอ่ะ ถึงจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้
อันนี้เอามาจากไหนอ่ะ
คิดเอง
แม่ชอบง่ายจริง
สุดท้ายแล้วแล้วกัน
ครับครับครับ
อันนี้เรียบง่ายมากๆเลยแต่เป็นสิ่งที่ผมใช้อยู่กับชีวิตเสมอแล้วมันพบว่ามันดีกับชีวิตจริงๆครับพี่ดูครับคุณผู้ชมครับ เป็นนักเรียนอยู่เสมอโลกมีสิ่งใหม่ให้เรียนรู้ทุกวัน
การเรียนอยู่ในทุกลมหายใจตราบใดที่ยังหายใจอยู่คุณเรียนรู้ทุกเรื่องผมนั่งอยู่นี้ผมนั่งอยู่ในห้องแต่งตัวผมกินข้าวอยู่ผมได้เรียนอะไรหลายๆอย่าง
ฮะ ใช่
ใช่ไหมคุณโหน่งเป็นคน
ใช่ ใช่ครับ
แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็ความรู้มันมีประโยชน์กับชีวิตจริงๆนะครับอย่าหยุดเรียนรู้นะฮะนี่เป็นตัวอย่างคำคมในจำนวน
ครับ คิดเองเหรอ
<laughs> จะถามอีกนานไหม คำคมหลายร้อยคำคม
เฮ้ยมันดีมันดีผมเดาได้เลยว่าทำไมผู้คนถึงเอาไปรีทวิต
ฮะ
เพราะมันอ่านแล้วมันรู้สึกว่า มันเตือนตัวเองนะ
ครับ
บางคนนะถ้าท่านผู้ชมชอบคำของคุณโหน่งหาดูอีกทีได้ที่ไหน
Twitter ครับวงธนง
Twitter
@วงธนง
@วงธนงภาษาอังกฤษ
ฮะ WONGTHANONG
กลับไปอ่านดูบางอันไหนชอบก็เขียนไว้แปะหน้ากระจกเตือนเราเองทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันจุดอ่อนเรา
ครับ
คุณโหน่งพูดมามันแหมโอ้โหแก้จุดอ่อนเราพอดีเลยแปะไว้ตอนแปรงสีฟันก็จริงเว้ยวันนี้เราจะอย่างนี้
ฮะฮะ ครับ ครับแล้วมันจะดีที่สุดครับพี่ดูถ้าวันหนึ่งคุณสามารถคิดคำคมของตัวเองเพื่อเตือนใจคุณเองและก็เป็นประโยชน์เผื่อแผ่ต่อคนอื่นด้วย
ครับ ผมว่าคนทุกคนมีแหละ
ฮะ
เพียงแต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกธรรมดาเหมือนที่คุณรู้สึก
ใช่
บางทีเพื่อนฝูงอาจจะเป็นคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้ดีหรืออันนั้นดี
ครับ
หรือเราพูดแล้วเรารู้สึกคำนี้ดีกับเราเรารู้สึกคำเหล่านี้จดไว้ครับหนทางหนึ่งของการไปสู่การเขียนคืออ่านเยอะๆและจดบันทึกเยอะๆ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ครับผม
จดบันทึกเริ่มจากคำคมก็ได้
ครับ
ฝากไว้นะครับทุกคำคม มีเรื่องราวดีๆของมันอยู่เพียงแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนถ้าอ่านแล้วลืมก็ไม่มีอะไร
ฮะ
แต่ถ้าเอาไปใช้เอาไปคิดต่อก็เป็นประโยชน์
ฮะ
ขอบคุณครับคุณโหน่งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ดู
เวลาหมดแล้วครับเสียดายจังเลยอยากให้มีเยอะๆเขามีคำคมอีกแยะเลยนะคราวหน้ามาอีกปะ
ภาค2ได้ไหมต่อภาค2
<laughs> ยังมีอีกเยอะใช่ไหมถ้าท่านชอบก็บอกเข้ามาในรายการเจาะใจนะครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฮะ